รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับติวเตอร์ตูนนะคะ และ English Social Life ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม อี พี สิบ ค่ะ วันนี้นะคะติวเตอร์จะมาสอนให้ทุกคนเรียนรู้การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต รวมถึงนะคะ การส่งอีเมลกันค่ะ คราวนี้นะคะ ทุกคนจะได้ส่งอีเมล ไม่ว่าจะเป็นส่งไปหาเพื่อนหรือเกี่ยวกับงานก็ได้ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาเหมือนเดิมค่ะ เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ การเรียนของเรานะคะจะเริ่มจากการทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะได้เช็คความรู้ของเราในตอนท้าย อี พี ซึ่งติวเตอร์นะคะก็จะเฉลยคำตอบที่ถูกต้องในตอนนั้นค่ะ นักเรียนนะคะสามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องในแต่ละข้อแล้วก็จดไว้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นที่คำถามข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง What is Suchat email address? A. Suchat at hotmail dot com B. Suchat at co dot th C. Suchat at co dot com D. Suchat at go dot th ข้อที่สอง Where is the compose button in Gmail? A. It is at the upper left on the screen. B. It is at the upper right on the screen. C. It is in the middle of the screen. D. It is under the screen.
ข้อที่สาม What is the first step to compose an email to a friend? A. Find your friend's phone number. B. Find your friend's email address. C. Find the send button. D. Find the forward button. ข้อที่สี่ You are submitting an email application for a job. How should you address the recipient if you do not know his or her name? A. To whom it may concern. B. Dear reader. C. Hello reader. D. To whom it may be read. ข้อที่ห้า What should you say to thank your supervisor for sending the schedule for the first week on the job? A. Thanks, Richard. B. Thank you, Mister Robinson. C. I got your email. D. Dear Mister Robinson. ค่ะติวเตอร์มั่นใจนะคะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ มีการสื่อสารในหลายรูปแบบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทางข้อความทางโทรศัพท์มือถือ หรือจะเป็น ไลน์ นะคะ หรือจะเป็น Facebook Chat หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ยังนิยมใช้มากๆ และมีประโยชน์มากๆ ก็คืออีเมลนั่นเองค่ะ ซึ่งอีเมลเนี่ยนะคะย่อมาจาก Electronic Mail หมายความว่าเป็นจดหมายนะคะที่เราส่งผ่านทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถส่งเป็นจดหมายหรือจะแนบนะคะ รูปภาพหรือไฟล์งานต่างๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ แต่การใช้อีเมลเนี่ยนะคะก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวติวเตอร์จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า ข้อดีและข้อเสียของการใช้อีเมลเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ข้อดีของอีเมลคือทำให้เราติดต่อสื่อสารกับคนทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว สามารถส่งจดหมายให้กับผู้รับได้ทุกเวลา ส่งจดหมายให้ผู้รับได้หลายๆคนในเวลาเดียวกัน ประหยัดค่าใช้จ่าย ผู้รับก็สามารถอ่านจดหมายได้ทุกเวลาเช่นกัน สามารถถ่ายโอนแฟ้มข้อมูลต่างๆไปพร้อมอีเมล ความแน่นอนในการส่ง ระบบจะแจ้งทันทีค่ะ ถ้าอีเมลไปไม่ถึง ในส่วนของข้อเสียก็มีนะคะ แต่ไม่มากค่ะ ก็คือการส่งหรือรับอีเมล จะใช้ได้แค่พื้นที่ที่มีอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi เท่านั้นค่ะอาจมีไวรัสติดมาในอีเมลได้ หรืออาจมีการโจรกรรมข้อมูลหรือมีการแฮ็กข้อมูลได้ค่ะ คราวนี้นะคะติวเตอร์จะพาทุกคนไปรู้จักรูปแบบของการส่งอีเมลนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะคลิกส่งอีเมลเนี่ย เราจะเห็นข้อมูลนะคะอยู่สองส่วนด้วยกัน ซึ่งส่วนแรกเนี่ยนะคะติวเตอร์จะเรียกส่วนนี้ว่าส่วนหัวนะคะหรือ header นั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนนี้กดเข้าไปมันจะเป็นพื้นที่ว่างๆ เป็นช่องว่างนะคะ ซึ่งเราจะสามารถเห็นในช่องที่เป็นที่อยู่ของผู้ส่งนะคะ แต่ปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยได้มีให้เห็นมากนักนะคะ ในส่วนที่สองนะคะที่เราจะเห็นก็คือในส่วนของ email address ผู้รับนั่นเอง และในส่วนถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของหัวเรื่องค่ะ ว่าเราจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ในส่วนที่สองค่ะ เราจะเรียกในส่วนนี้ว่า body หรือส่วนเนื้อหาค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เราก็จะสามารถใส่ข้อมูลหรือพิมพ์ข้อความลงไปได้ เหมือนที่เราส่งจดหมายทั่วไปค่ะ หรือบางครั้งเราอาจจะแนบไฟล์นะคะ หรือแนบรูปภาพลงไปด้วยก็ได้เหมือนกันค่ะในส่วนของการสมัครอีเมลนะคะ เราจะต้องใส่ข้อมูลของเราไป ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ อายุ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องใส่เบอร์โทรหรือที่อยู่ไปด้วย เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลของผู้ใช้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะสมัครอีเมลเนี่ย เราก็จะได้เป็นรูปแบบหรือชื่ออีเมล หรือที่เราเรียกกันว่า email address เนี่ย จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ก็คือ your name at domain dot com หรือชื่อเรานะคะ ตามด้วยโดเมนอันนั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วย dot com หรือ dot co dot th อะไรก็ว่าไปค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูส่วนประกอบที่สำคัญของ email address กันค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือ your name your name คือข้อความนะคะ หรือชื่อที่สามารถตั้งขึ้นได้ค่ะ จะสอดคล้องกับชื่อตนเองหรือไม่ก็ได้นะคะ แต่ชื่อที่ตั้งขึ้นต้องไม่ซ้ำกับชื่อที่มีอยู่ก่อนแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เครื่องหมาย at sign นะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ จะใช้สำหรับกั้นระหว่างชื่อกับชื่อเว็บไซต์ค่ะ ต่อมานะคะก็คือ domain dot com ก็คือชื่อเว็บไซต์ที่ใช้ในการสมัครเพื่อให้ได้อีเมล address มา ยกตัวอย่างนะคะ เช่น gmail dot com outlook dot com yahoo dot com และ hotmail dot com เป็นต้นค่ะ ซึ่ง email address นะคะ ก็คือที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตค่ะ หรือที่อยู่ของตู้จดหมายของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตสำหรับบอกตำแหน่งของผู้รับว่าอยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะสำหรับ email address กันค่ะ ตัวอย่างที่ขึ้นอยู่ให้เห็นตอนนี้นะคะ ก็คือ ศักชัย at yahoo dot com ค่ะ เรามาดูในส่วนแรกกันก่อนนะคะ ในส่วนที่เราเห็นก็คือศักชัยใช่ไหมคะ นั่นคือชื่อของเราค่ะ ซึ่งเป็นระบุชื่อผู้ใช้นั่นเอง ต่อมานะคะก็คือเครื่องหมาย at sign ค่ะ ซึ่งจะอยู่คั่นระหว่างชื่อผู้ใช้กับเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อผู้ใช้คนนั้นนะคะ สมัครเป็นสมาชิกนะคะ อย่างในกรณีนี้นะคะก็คือ Yahoo นะคะ Yahoo เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สมัคร สังเกตว่าต่อจาก Yahoo เนี่ยก็จะเป็น .com ซึ่ง .com เนี่ยมันก็คือประเภทขององค์กรที่เราสมัครกับเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ อย่าง .com คือจะให้บริการด้านการค้า แต่ถ้าเราเจอในส่วนของ .th เนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นในส่วนของประเทศไทยค่ะ ต่อมานะคะติวเตอร์มีตัวอย่างรูปแบบหน้าตาของอีเมลค่ะ ตรงนี้นะคะติวเตอร์ขอยกตัวอย่าง Gmail นะคะ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คนไทยนะคะ หรือคนต่างชาติเนี่ยนิยมใช้กันมากเลย คราวนี้เรามาดูรูปภาพนี้กันเลยค่ะ ค่ะ นี่คือภาพนะคะที่เมื่อเราเข้ามาในหน้าของอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นแบบนี้เลยนะคะ สังเกตทางด้านซ้ายมือของเราค่ะ จะเป็นแถบเครื่องมือนะคะ ที่จะช่วยให้เราเลือกทำกิจกรรมต่างๆของเราในอีเมล เดี๋ยวติวเตอร์นะคะจะค่อยๆอธิบายคำศัพท์ต่างๆนะคะ ที่อยู่ในรูปนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจมากขึ้นในส่วนของการใช้อีเมลค่ะ อันแรกเลยนะคะ คือคำว่า inbox inbox นะคะ หมายถึงกล่องหรือที่สำหรับเก็บอีเมลที่มีผู้ส่งเข้ามาค่ะ outbox หมายถึงกล่องหรือที่เก็บอีเมลที่กำลังจะส่งออกไปหาผู้อื่น sent หมายถึงการส่งอีเมลจากเราไปหาผู้อื่น ก็คือส่งไปแล้วนะคะ จะอยู่ตรงช่องนี้ ต่อมานะคะก็คือ sent หมายถึงการส่งอีเมลจากเราไปหาผู้อื่นค่ะ Sent items หมายถึงกล่องหรือที่เก็บอีเมลที่เราได้เคยส่งออกไปหาผู้อื่นเรียบร้อยแล้ว Delete items หมายถึงกล่องหรือที่เก็บอีเมลนะคะ ที่ได้ทำการลบทิ้งจาก inbox แต่ว่ายังเก็บเป็นข้อมูลสำรองไว้อยู่นะคะ ซึ่งในภาพเนี่ยก็จะไม่ได้มีให้เห็นนะคะ เพราะว่ายังไม่มีการลบอีเมลใดๆออกเลยค่ะ Drafts หมายถึงกล่องหรือที่เก็บอีเมลสำหรับใช้เก็บอีเมลต่างๆชั่วคราวนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเรา พิมพ์อีเมลค้างไว้แล้วก็เผลอปิดเครื่องไปเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่เป็นไร ระบบของอีเมลจะยังเก็บข้อมูลทั้งหมดไว้โดยอัตโนมัติค่ะ Forward จะเป็นการส่งต่ออีเมลที่ได้รับมาไปหาผู้อื่นอีกทีหนึ่งค่ะ Reply จะเป็นการตอบอีเมลนะคะที่ได้รับมานั้นไปหาผู้อื่น Reply all จะเป็นการตอบอีเมลที่มีผู้ส่งมาถึงเรานะคะ และเราส่งกลับไปให้ทุกคนที่มีชื่ออยู่ในอีเมลฉบับนั้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือ compose หรือ new mail จะเป็นการเขียนอีเมลใหม่ค่ะ เพื่อที่จะส่งไปหาผู้อื่น ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองกดสร้างอีเมลใหม่กันนะคะ หรือการ compose นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีปุ่มบวกอยู่ด้านล่างนะคะ เราสามารถกดขึ้นมาได้เลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เมื่อกดสร้างอีเมลขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้เนาะ อันแรกที่อยากให้ดูนะคะ คือตรงส่วนที่เป็น subject หมายถึงหัวข้อของอีเมลค่ะ ที่เราจะเขียนหรือส่งออกไป To หมายถึงชื่อหรืออีเมลของผู้ที่เราต้องการส่งไปหานะคะ ซี ซี หมายถึงการส่ง copy อีเมลนั้นๆ ไปหาผู้อื่นที่ต้องการด้วย ในส่วนของ บี ซี ซี นะคะ หมายถึงการส่ง copy อีเมลนั้นๆ ไปหาผู้อื่นที่ต้องการค่ะ แต่ว่าไม่ให้ผู้รับคนอื่นมองเห็นนะคะว่ามีการส่งไปให้ในช่อง บี ซี ซี ด้วย ต่อมาค่ะ attach files หมายถึงการแนบไฟล์เอกสาร ไฟล์ภาพ หรือไฟล์โปรแกรมต่างๆ ไปกับอีเมลฉบับนั้นค่ะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนคลิปหนีบกระดาษที่อยู่ด้านล่างนะคะ Address book หมายถึงสมุดรายชื่อของอีเมลต่างๆ ที่เราสามารถนะคะเก็บไว้เพื่อนำมาใช้งานได้ง่ายค่ะ เราสามารถกดดูได้ตรงที่คำว่า to ได้เลยค่ะ Spam หมายถึงที่กักเก็บอีเมลไม่พึงประสงค์นะคะ ที่โดนระบบคัดลอกออกมาไว้เป็นขยะ เพื่อให้ผู้ใช้นะคะ พิจารณาทิ้งหรือว่าเปิดอ่านต่อไปค่ะ Trash หมายถึงที่เก็บอีเมลที่โดนลบทิ้งจากผู้ใช้ Trash เนี่ยจะเปรียบเหมือนกับถังขยะที่รอให้ผู้ใช้เททิ้งหรือนำไปเปิดอ่านอีกครั้งค่ะ ต่อมานะคะ delete หมายถึงการลบข้อความค่ะ ซึ่งข้อความที่ลบทิ้งจะไปอยู่ในส่วนของ trash นะคะ ต่อมานะคะติวเตอร์ตูนนะคะจะพาทุกคนมาดูคำย่อนะคะ เป็นคำย่อที่นิยมใช้กันในอีเมลมากๆเลย โดยเฉพาะใครนะคะที่ทำงานในออฟฟิศจะต้องใช้คำนี้บ่อยๆ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง คำแรกนะคะที่นิยมใช้ก็คือ ที บี เอ ย่อมาจาก to be announced หมายถึงจะประกาศให้ทราบภายหลัง ที บี ดี ย่อมาจาก to be determined หมายถึงจะกำหนดทีหลัง ที บี ซี ย่อมาจาก to be confirmed หมายถึงจะยืนยันกลับภายหลัง บี ที ดับเบิลยู ย่อมาจาก by the way หมายถึงอย่างไรก็ตามหรืออีกอย่างหนึ่ง เอฟ วาย ไอ ย่อมาจาก for your information หมายถึงเรียนให้ทราบ แจ้งให้ทราบ หรือว่าเป็นข้อมูลค่ะ ซี ซี ย่อมาจาก carbon copy หมายถึงส่งสำเนาถึง เป็นการส่งโดยให้รับทราบนะคะ ไม่จำเป็นต้องตอบกลับค่ะ เอฟ ดับเบิลยู ย่อมาจาก forwarded message หมายถึงการส่งอีเมลที่ได้รับมาแล้วให้คนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ อาร์ อี ย่อมาจาก reply หมายถึงการตอบกลับอีเมลค่ะ หลังจากที่เรารู้ส่วนประกอบต่างๆของการสร้างอีเมลหรือตัวอีเมลเองไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ คราวนี้ติวเตอร์จะแนะนำให้ทุกคนรู้จักวิธีการเขียนแนะนำตัวลงไปในอีเมลกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรก Hi, nice to meet you. Hi, nice to meet you. แปลว่า สวัสดียินดีที่ได้รู้จัก สามารถขึ้นต้นง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะตามด้วยการแนะนำตัวเองเลยค่ะ เช่น My name is Peter Smith. ฉันชื่อปีเตอร์สมิธค่ะ หรือเราจะแนะนำตัวง่ายๆ เป็นชื่อเล่นเลยก็ได้ค่ะ เช่น My nickname is Pat. My nickname is Pat. แปลว่าชื่อเล่นของฉันคือ Pat หรือเรานะคะอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ค่ะ I finished education from Bangkok School. I finished education from Bangkok School. แปลว่าฉันเรียนจบการศึกษามาจากโรงเรียนกรุงเทพนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เราสามารถที่จะบอกเพิ่มเติมในส่วนของการอยู่อาศัยหรือว่าที่ที่เราอยู่ก็ได้เช่นกันค่ะ เช่น I live in Bangkok. I live in Bangkok แปลว่าฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพค่ะ My hobby is reading. My hobby is reading. แปลว่างานอดิเรกของฉันก็คือการอ่านหนังสือนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถใส่เข้าไปในส่วนของการแนะนำตัวได้เช่นกันค่ะ เช่นเดียวกันกับประโยคนี้นะคะ My favorite food is ต้มยำกุ้ง My favorite food is ต้มยำกุ้ง ก็แปลได้ว่าอาหารโปรดของฉันเลยนะคะ ก็คือต้มยำกุ้งค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างประโยคคำถามและคำตอบที่จะสามารถใช้โต้ตอบในสถานการณ์ต่างๆในอีเมลค่ะ เรามาดูในส่วนของประโยคคำถามนะคะ เช่นถ้าถามว่า What is your name? What is your name? คุณชื่ออะไร ในส่วนของการตอบก็ตอบได้ง่ายๆเลยค่ะ My name is สมชัย My name is สมชัย ผมชื่อสมชายครับ คำถามก็สามารถถามต่อได้อีกนะคะว่า Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน คำตอบของประโยคนี้ก็คือ I live in Bangkok. I live in Bangkok. ผมอาศัยอยู่ในกรุงเทพครับ May I have your telephone number?
May I have your telephone number? ผมขอทราบหมายเลขโทรศัพท์ของคุณได้ไหม Yes, of course. My telephone number is zero two two four five three one four five. Yes, of course. My telephone number is zero two two four five three one four five. ได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ของผมคือ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ ห้า นอกจากนี้นะคะ ถ้าเป็นคำถามที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็อาจจะถามได้ว่า When were you born? When were you born? คุณเกิดเมื่อไหร่หรอ คำตอบนะคะ เราก็สามารถตอบได้เป็นปีที่เกิดค่ะ เช่น I was born in nineteen seventy. I was born in nineteen seventy. ผมเกิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ครับ ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีอีเมล address เรียนจบ อี พี นี้แล้วนะคะ อย่าลืมลองไปสมัครดูเลยนะคะ เพราะว่าการใช้อีเมลเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทั้งประหยัดเวลาสามารถส่งข้อมูลให้หลายๆคนได้ในเวลาเดียวกันเลย ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะมาเฉลยนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียนกันค่ะ หลังจากที่เรียนไปแล้วลองมาดูกันสิคะว่าเราทำได้ดีมากแค่ไหนค่ะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง What is Suchat email address? A. Suchat at hotmail dot com B. Suchat at co dot th C. Suchat at co dot com D. Suchat at go dot th เฉลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง คำตอบที่ถูกต้องที่สุดคือข้อ A ค่ะ เราจะต้องมีในส่วนของชื่อเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะคะ นั่นก็คือ Hotmail ค่ะ ข้อที่สอง Where is the compose button in Gmail? A. It is at the upper left on the screen. B. It is at the upper right on the screen. C. It is in the middle of the screen. D. Is this under the screen?
สำหรับคำตอบข้อที่สองนะคะคำถามคือ Where is the compose button in Gmail? ปุ่ม compose ใน Gmail อยู่ตรงไหนนะคะ ข้อ A นะคะ It is at the upper left on the screen อยู่ที่ด้านบนซ้ายมือของหน้าจอ B It is at the upper right on the screen อยู่ที่ด้านบนขวามือของหน้าจอ C It is in the middle of the screen อยู่ตรงกลางหน้าจอ หรือ D It is under the screen อยู่ข้างล่างหน้าจอ ตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ ก็คืออยู่ด้านบนซ้ายมือของหน้าจอค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ A It is at the upper left on the screen ข้อที่สาม What is the first step to compose an email to a friend? A. Find your friend's phone number. B. Find your friend's email address. C. Find the send button. D. Find the forward button. สำหรับคำตอบข้อที่สามนะคะ กับคำถามที่ว่า What is the first step to compose an email to a friend? ขั้นตอนแรกในการเขียนอีเมลถึงเพื่อนคืออะไร คำตอบที่ให้มานะคะ ข้อ A Find your friend's phone number หาเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนก่อนนะคะ B Find your friend's email address หาที่อยู่อีเมลของเพื่อน C Find the send button หาปุ่มกดส่ง D Find the forward button หาปุ่มกดส่งต่อ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B ค่ะ เราจะต้อง find your friend's email address หรือหา email address ของเพื่อนก่อนนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ You are submitting an email application for a job. How should you address the recipient if you do not know his or her name? A. To whom it may concern. B. Dear reader. C. Hello reader. D. To whom it may be read.
ข้อที่ สี่ นะคะคำถาม You are submitting an email application for a job. How should you address the recipient if you do not know his or her name? คุณกำลังจะส่งอีเมลสมัครงานนะคะ คุณควรจะระบุถึงผู้รับอย่างไร ถ้าคุณไม่รู้จักชื่อของคนคนนั้น คำตอบที่เขาให้มานะคะ A To whom it may concern เรียนผู้ที่เกี่ยวข้อง B Dear reader ถึงนักอ่านที่รัก C Hello reader สวัสดีนักอ่าน D To whom it may be read ถึงใครที่ได้อ่าน เฉลยนะคะ ข้อนี้แน่นอนค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ To whom it may concern นิยมใช้ในการขึ้นต้นประโยคมาก ๆ เลยล่ะค่ะ ข้อที่ ห้า What should you say to thank your supervisor for sending the schedule for the first week on the job? A. Thanks, Richard. B. Thank you, Mister Robinson. C. I got your email. D. Dear Mister Robinson. เฉลยข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ คำถามคือ What should you say to thank your supervisor for sending the schedule for the first week on the job? คุณควรจะพูดขอบคุณหัวหน้างานอย่างไรนะคะ ที่เขาส่งตารางการทำงานในสัปดาห์แรกมาให้ ข้อ A Thanks, Richard ขอบใจ Richard B Thank you, Mister Robinson ขอบคุณครับคุณโรบินสัน C I got your email ผมได้รับอีเมลคุณแล้วนะ หรือ D Dear Mister Robinson เรียนคุณโรบินสัน ค่ะ คำพูดที่เหมาะสมที่สุดและถูกต้องที่สุดสำหรับคำตอบข้อที่ ห้า นะคะ ก็คือข้อ B ค่ะ Thank you, Mister Robinson. ติวเตอร์มั่นใจเลยนะคะว่าทุกคนต้องได้คะแนนเต็มแน่เลยค่ะ เพราะว่าแบบทดสอบไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตแล้วก็อีเมลค่ะสำหรับวันนี้ค่ะติวเตอร์ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกับ English Social Life ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคมได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย